สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาทำนายกันว่าจะได้เงินคืนไหม <laughs> นะคะ โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นกองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 และกองที่ 4 ค่ะ ยุบยุบค่ะ ตั้งสมาธินะคะ แล้วเรามาดูกันว่าเราจะได้เงินคืนไหมนี่ ค่ะคำทำนายในส่วนของใบที่ 1 อันนี้เรียกว่าจริงๆต้องจับ เขาให้อยู่อะค่ะนะคะมีถามว่ามีโอกาสได้เงินคืนไหมมีสิเพราะว่าขึ้น66ก็คือการเงินเลยนะคะหรือกรณีหนึ่งก็คือไปทำความสะอาดหิ้งพระทำความสะอาดหรือไหว้พระพรหมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะจะมีโอกาสได้เงินคืนค่ะ ใบที่2ค่ะ โทษทีใบที่2นะคะในเรื่องของ จะได้เงินคืนไหมเพิ่งมองว่า มีโอกาสได้นะ เนี่ยเห็นไหมคะอาจจะได้รับข่าวดีได้ของขวัญของฝากหรืออะไรได้คืนจากเขาอะค่ะก็มองว่าได้เงินคืนค่ะ แต่คืนของเขานี่เพิ่งว่ามันอาจจะผ่อนหรืออะไรก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันมีหลายกล่องเห็นปะแต่ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยค่ะ ใบที่3ค่ะ เรียกว่าอันนี้ต้องคุย อาจจะต้องมีการเจรจามีการต่อรองแล้วก็บริหารการเงินต้องคุยกับเขาต้องช่วยเหลือเขาในเรื่องของการจัดการการเงินนะคะถึงจะได้คืนนะคะ ใบที่4ค่ะ อันนี้มองว่าได้เงินคืนนะเพราะเห็นว่าความยุติธรรมมันลงมาแต่ก่อก่อนว่าบางครั้งความยุติธรรมอะค่ะมันอาจจะต้องมีการต่อสู้หรือเปล่าเช่นเฮ้ยมันต้องไปศาลหรือเปล่ามันต้องมีการดำเนินคดีหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้มันคือตาชั่งนะคะแต่อย่างไรก็ตามเพิ่งมองว่าถ้าเจรจากันได้ก็มีโอกาสได้คืนเพราะว่าความยุติธรรมเกิดขึ้นค่ะ ค่ะยังไงเพิ่งก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยได้ค่ะสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาได้นะคะที่นี่ค่ะดูดวงผึ้งน้อยนะคะที่ไลน์ค่ะเริ่มต้น59 บาทค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ